บีมกวีเผยปมในใจไม่เคยมองภรรยาเป็นที่หนึ่งจนกระทั่งมีลูกมาเปลี่ยนทุกอย่าง จากสามีที่รู้สึกเป็นคนนอกสู่ครอบครัวที่สมบูรณ์ บีมกวีและออยอติพรเล่าจุดเปลี่ยนของชีวิตคู่ในรายการ Woody FM เผยปมที่ติดอยู่ในใจไม่ได้เป็นที่หนึ่งของภรรยาเพราะให้ความสำคัญกับครอบครัวเดิมมากกว่า จนมีลูกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น พัฒนาการของลูกตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ออย ตอนนี้พี่ทีกำลังจะเปลี่ยนเป็นฟันแท้แล้ว ใจหายแล้วเป็นสัญลักษณ์ว่าลูกเรากำลังจะโตขึ้น ถ้าพัฒนาการด้านการเรียนรู้พี่ทีจะเป็นคนมีสมาธิชัดมาก สามารถนั่งต่อแผ่นแม่เหล็กตามจินตนาการของเขา แล้ว DNA นี้ก็ถ่ายทอดไปยังที่อัยวา2 ขวบก็นั่งต่อแผ่นแม่เหล็กอยู่คนเดียว บีม ลูกสองคนนี้เขามีสมาธิดีส่วนน้องพีจะเป็นแนวแบบว่าชาวปัญญา แล้ววิธีการพูดของเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ มีฟีลลิ่ง ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในฐานะที่เป็นพ่อแม่ได้มีโอกาสกลับมาทบทวนกันบ้างไหม บีม ผมมีเรื่องติดอยู่ในใจมานานแล้ว ตั้งแต่แต่งงานกันมาใหม่ๆเลย ผมมีความรู้สึกว่าออยเขาไม่ได้ให้ผมเป็นที่หนึ่งช่วงแรกๆต้องเล่าแบบนี้ครับ ด้วยความที่ต้องแต่งงานกันใหม่ๆ เขาก็จะไม่รู้สึกว่าผูกพันกับที่บ้านคือหมายถึงบ้านที่ผมอยู่กับเขาตอนนี้ แล้วเขาก็จะชอบหนีกลับบ้านทุกวัน บางทีผมก็ไม่รู้ว่าเขากลับไปทำอะไร พอไปถึงผมก็นั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วก็นั่งดูเขาใช้ชีวิตในบ้านของเขา แล้วรู้สึกว่าผมมาทำอะไรตรงนี้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าแล้วผมแต่งงานไปทำไม เป็นอย่างนั้นทุกวันแม้กระทั่งผมออกไปทำงานไม่ได้อยู่กับเขา ก็ขับรถออกไปอยู่บ้านเขา บางทีผมคาดหวังว่าโทรกลับมาหาว่าเดี๋ยวเย็นนี้กินข้าวกันนะ เขาก็จะบอกว่าไม่ได้รออยู่ที่บ้านนะ ตอนนี้อยู่บ้านเขาเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วกลับมา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเป็นครอบครัวกับผม หรือไม่ได้อยากเริ่มต้นใช้ชีวิตกับผมเลยในตอนนั้น มีความรู้สึกแบบนั้นนานไหมช่วงนาน บีม นานเลยนะ คือมันติดอยู่ในใจนาน จนกระทั่งเรามีลูกโอเค เขาคงรู้สึกว่าผมเป็นพ่อของลูกแล้ว ผมเป็นครอบครัวแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้น เพราะว่า ไม่เคยได้ยินจากปากเขาว่าผมเป็นครอบครัวเขาผมเป็น number one อันนี้พูดความจริงเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เอง ผมได้ยินเขาพูด ตอนขับรถอยู่แล้วเขาพูด ออย ก็คือว่ามันมีช่วงหนึ่งออยทะเลาะกับน้องเรื่องจุกจิก บีม ซึ่งน้องเขายังไม่ได้แต่งงาน เขาก็รู้สึกว่าเป็นพี่สาวก็ต้องอยู่ที่บ้านดูแลครอบครัว คือยังรู้สึกว่าพี่สาวเขายังอยู่บ้านอยู่มั้ง แล้วออยเขาพูดกับผมประโยคหนึ่งว่าน้องเขายังไม่เข้าใจ เพราะว่ายังไม่มีครอบครัว ไม่เข้าใจว่าคนที่แต่งงานไปครอบครัวใหม่ที่สร้างขึ้นเขามีลูกมีสามีตอนนี้มันก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งสิเขาพูดประโยคนี้ระหว่างที่ผมขับรถ ซึ่งพูดออกมาว่าเราเป็นที่หนึ่งแล้วความรู้สึกในหัวแบบมันป๊อก รู้สึกแบบนั้นจริงๆ หัวเราะ ออย เหมือนเด็กมีปมเลย หัวเราะ บีม แล้วผมก็นั่งทบทวนรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังสร้างครอบครัวกับเราอยู่ หลายปีที่ผ่านมาไม่เคยได้พูดแบบตรงไปตรงมากับความรู้สึกนี้ทั้งที่คุยกันทุกเรื่อง บีม คือช่วงแรกๆผมก็ถามเขาแหละว่ากลับบ้านทำไม อยู่บ้านกับผมแล้วมันไม่มีความสุขเหรอ เขาตอบว่ายังไง บีม ผมว่าเขาคงเรียงลำดับความสำคัญว่าอยากให้บ้านเขาตอนนี้เป็นที่หนึ่งมาก่อน